ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันต้องกาแฟแล้วเราอ่ะ
อ่าเมนูเช้านี้นะครับ จาก ปางขอนนอนสบาย ไข่ต้ม
มีไหม อ๋อไม่เปียกอ่ะ
แล้วก็เก็บของกันเรียบร้อยแล้ว
เปียกไหมเปียกไหม
พร้อมที่จะเดินทางกันต่อไป
เปียกค่ะ
วันนี้ก็เป็น วันที่สองของการเดินทาง วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ วันนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่
เอ่อปางขอนเย็นนอนสบายครับผม
อ่า
อยู่ที่หมู่บ้านปางขอนครับจังหวัดเชียงรายครับผม
อ่า ก็เมื่อวานนะเป้าหมายเราปั่นจากเชียงราย จะขึ้นมานอนบ้าน ปางขอน
ข้าวต้ม
ก็ ทีแรกเลยใจก็คือจะปั่นขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ พอปั่นขึ้นมานี่ก็
โอ้ไอ
ให้ดูอากาศนะเมื่อกี้ ลมมันไม่ใช่ประเทศไทยมันแบบโหลมหมอกลมหมอกมันทางทางผ่านอะทางผ่านของของลมอะมันช่องลมในภูเขาเนี่ยแล้วก็จะพัดเข้ามาแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยหมอกมันจะคุม นี่คุมเลยคุมในบ้านเลย จะได้ feel เลยเหมือนอยู่ต่างประเทศ เมื่อวานก็ขึ้นมาปรากฏว่าช่วงที่ปั่นขึ้นมาเนี่ยพี่
เออเอ็มาก็มาหรอ มาเอ็ดสิเด้
พี่เบิ้มแกก็เจอตะคริวกินตลอดทางเลย แล้วกินหนักถึงขนาดที่ว่าต้องลงไปบีบไป ไป บีบข้อเท้าไปดันข้อเท้าก็ ดูสภาพแล้วขึ้นไม่ได้แน่ๆแล้วขึ้นมาเนี่ย หนักอ่ะเพราะมันตะคริวมันขึ้นขึ้นขามึงหมดเลย ก็เลยตัดสินใจเรียกรถ เรียกรถชาวบ้านขออาศัยรถเขาให้มาส่งข้างบนเพราะใจเราอยากจะขึ้นมาเสพบรรยากาศข้างบนอยู่แล้ว แล้วข้างบนนี่ก็อย่างที่ว่าเลยฝนก็ตกตลอด ก็เลยสอบถามชาวบ้านก็เลยแนะนำมาที่พักที่นี่นะฮะเป็นที่ปางขอนนอนสบายนี่เนี่ย ก็เป็นร้านกาแฟ ก็จะมีที่พักที่สามารถพัก อยู่ในชายคาได้ไม่โดนฝน ที่โรงเรียนอ่าของโรงเรียนจีนเนี่ยมันจะเป็นสนามหญ้าแล้วก็ที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นสนามหญ้าเวลาเรากางเต็นท์เนี่ยมันอาจจะโดนฝนได้คือทั้งคืนไงเราก็เลยเลือกที่จะมาพักที่นี่ เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวที่นี่จะสวยนะตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่จะเห็นตัวเมืองเชียงรายนะ ก็แนะนำเพื่อนๆถ้าใครมาเที่ยวก็ฝาก ปางขอนนอนสบายก็มีกาแฟ พี่บอยกาแฟอะไร
ครับ กาแฟปางขอนครับ
กาแฟปางขอนนั่น <laughs> เดี๋ยวมีข้าวต้มด้วยนะมื้อเช้า
ครับ
อ่า
มีมีที่กาแฟเลี้ยงด้วยนะเนี่ย กาแฟเลี้ยงด้วย
อืม
เอาขนมปังขนมปัง
เดี๋ยวที่พักของของที่นี่นะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้
อันนั้นไว้ให้เด็กกิน
ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาอ่า ปาด กรรมวิธี ละมุนละไม
ละมุนละม่อม
แค่กลิ่นก็โชยอยู่แล้วผมเองก็ไม่ใช่คอกาแฟนะแต่ผมเคยกินมาก่อนแล้วรู้สึกว่ากลิ่นหอมมาก
เอาเลยเอาเลยถ่ายถ่าย
อ่า
ตามสบาย
ดูบรรยากาศ นี่ดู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 เขาก่อนเนี่ยเนี่ย เขาเป็น พี่พี่บอยเนี่ยเขาไอ้นี่นะเป็นพรีเซนเตอร์ของการท่องเที่ยวเชียงรายเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดา เนี่ยโอ้โห
อันนี้เป็น
ข้าวต้มบนดอย
เป็นไข่ออร์แกนิกค่ะสั่งพี่เข้ามาจากข้างล่าง
ไข่ออร์แกนิกนะเห็นไหม
ค่ะ
ไข่ออร์แกนิกนี่นี่ ถ่าย ผมกับมาหน่อยอยู่ฝั่งนู้นนะถ่ายมาอ่าชนแก้วกับอามาหน่อย
โอ้โห แน่แน่แน่
อ่ะ
นี่คนพื้นที่
หนึ่งสองสาม
อืมอร่อย ตอนนี้ก็จะเก้าโมงเช้าแล้ว เราก็จะเตรียมตัวเดินทางต่อวันนี้จะลงไปที่เชียงรายแล้วก็จะไปลำน้ำกก อุทยานชาติลำน้ำกกชื่ออะไรครับ
ชื่อกรครับ
ก๊อตเหรอครับ
บอลครับ
กร
กรอ๋อกรนะ น้องกรนี่ เดี๋ยว จะล่ำลากัน ปางขอนนอนสบาย พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่า โอ้โห <laughs> อ่าโอ้โหแล้วดูดิโอ้โหบรรยากาศหมอกคุมเลยนะ มีไฟเปิดไฟเลยพี่ สามแยก ที่ว่าจะซ้ายไปบ้านปางขอนแล้วก็ ขวาไปน้ำตกห้วยแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปทางเงี้ย แต่ถ้าเส้นนี้มันจะไปห้วยแก้วแล้วก็จะไปออกลำน้ำกกได้นะแต่ว่าทางจะไม่ค่อยดีละหน้าฝน นี่ โอ้ทางลงชันมากเลย แล้วก็ชันต่อเนื่องไปเรื่อย มันชันไม่อะไรแล้วก็มันลื่นเพราะว่าฝนมันตก มันก็จะเปียกตลอดฝนมันมันมาตลอดแล้วก็เปียกแล้วก็ ดอกยางผมก็ ไม่เหมาะ อันตรายมันลื่นง่ายไงเพราะนั้น รถของ พี่เบิ้มเนี่ยแกไปรวดรวดเลย ผมต้องประคองไปเรื่อยๆเร็วไม่ได้เลย ในสภาพที่อากาศปิด และฝนตกแบบนี้ การขับขี่ลงเขาเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง โอ้โห ดูก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมา ลงมาแบบว่าพ้น บนยอดแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีหมอกแล้วล่ะ ตอนนี้พี่เบิ้มแกก็ไหลลงไปแล้วน่าจะลงไปถึงข้างล่างแล้วล่ะ ผมก็ มาเรื่อยๆ
ไว้แล้วครับ เสือเอ เสือเอครับไปแล้ว โอ้โห
แล้วก็ลงมาถึง ทางขึ้นเมื่อวานนี้ นี่จะมีซุ้มศาลา เมื่อกี้ ผ่าน พี่เบิ้มพี่เบิ้มแกแวะพักรถผมก็ลงมาแล้วเดี๋ยวแกคงจะไหลลงมาแล้วจากนี้ไปเดี๋ยวจะออก ออกปากทางเลย ซ้ายมือนี่เมื่อวานก็ที่ว่าไว้เป็นอุทยานแห่งชาติ น้ำตกมังกร โอ้โห มันลงให้มันได้อย่างขึ้นนี่
มาจากกรุงเทพ
ไม่ฮะเอารถทัวร์มาลงที่เชียงรายฮะแล้วก็ปั่นเที่ยว
กล่าวว่าจะไปไหนนะ
เดี๋ยวจะไปไอ้ลำน้ำกกครับอุทยานชาติลำน้ำกกต่อ
ตอนแรกว่าจะไปอะไรนะจนูจนูไปไปได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ขาด ถนนขาดแล้วเขาชาวบ้านบอกว่า
ทางเละ
เลย ไปอาจจะไปนู่นครับ
ออกปากทางที่จะไปเชียงรายแล้วครับ เดี๋ยวจอดรอพี่เบิ้มก่อน พักก่อน เดี๋ยวต้องซ้ายเนี่ย ดูดิใส่เสื้อกล้ามด้วยอ่ะ แสดงถึงว่าความร้อนนี่มันสะทกสะท้านผิวกายเขาเลยครับ เขาเป็นบุคคลที่มาจากนครสวรรค์ ชายแกร่ง ชายแกร่งนะครับแห่งปากน้ำโพ นามว่าเสือบ้อง เมื่อวานได้ได้กาแฟมาเยอะ อ๋อ ฟิตจริงๆ ผ่านทางเดิมอีกแล้วครับพี่น้อง ทางที่มาเมื่อวานนี้ สิงห์ปาร์ค สวยงามจริงเลย โอ้โห แต่ยอมรับว่าที่นี่สวยจริง โอ้โหสวยงามมาก เอาขนมเร็ว เอาขนมเปล่า เอามาเอาลูกอมเร็ว สวัสดีครับ เอามา หยิบไปเลยในนี้เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลุงหยิบให้ เอาไปเลยเอาอีกคนมา เออ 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 จ้า อ่ะลูกอ่ะ โอเค อันนี้นี่นี่นี่ สุดยอด ใครมาสร้างพระไว้ที่นี่
<laughs>
นั่นก็เป็นวัดนะ วัดพุทธอุทยานดอยอินทรี อันนี้ก็คือนัก แสวงบุญ ตรงไปเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง รถนะพี่รถ แวะก่อนแวะ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
อ่าออกช่องเลยนะออกช่องเจ็ดน่ะ
เจะเดี๋ยวก่อน
อืมชื่ออะไร
น้องเกมครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่
ห้าขวบครับ
เรียนหนังสือหรือยังครับ
เรียนแล้วครับ
แม่ ลุงจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างแถวเนี้ย
ไปเซนทรัล
<laughs> ดอยห้าง วัดพระธาตุแม่แอบ แอบอยู่แถวๆนี้ เห็นลำน้ำกกป่ะ อ่าลำน้ำกกแล้วมันจะเลาะไปเรื่อยๆพี่ โอ้โหพี่ ดูดูหมอกคอเคียวบนสันเขาเว้ย ปั่นล้อเลียบลำน้ำกก สวยงามมากมาย โรงเรียนบ้านโป่งนาคำ ถ้าเป็นส้มมากับ พวกพี่อุ้ยเนี่ยเรียบร้อยสอยละ แหมมันมันของป่านะพี่นะ ของป่าเนี่ย <laughs> ไปละ ตรงนี้ก็น่ากางเต็นท์นะเนี่ย สวยงามมากเลย โอ้โหพี่แกไปไปแนบเลยเว้ย โอ้โห การตัดทอนความชัน ของเส้นทางที่ขึ้นเขา นั่นคือการสลับฟันป่า หรือเขาเรียกว่าซิกแซก <laughs> แต่ต้องดูธรรมชาติก่อนนะ ดอยบอ สวนพาเสิร์ตริมกก นะฮะมันก็อ้อมๆมานิดนึงเดี๋ยวก็เข้าไปประจบเหมือนเดิม มันสวยงามอ่ะ ฝั่งตรงข้าม บ้านกะเหรี่ยงลมมิตร เป็นชุมชนใหญ่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงจะได้กลับมานะผ่านทางนู้นนะครับ เดินช้างด้วย บ๊ายบาย เอาลูกอมไหม มาเอาลูกอมมา ให้เอามา อ่า
เอาครับผม
เอาเปล่า คนละสามเม็ด ไปอมน้ำเน่นลูกมาของใครจะเอา โอเค เราก็จะแวะหาอะไรกินก่อนจะเข้าอุทยานเพราะนี่มันเพิ่งเที่ยงกว่าๆเอง ครับพี่ครับพี่ อ๋อไม่มีแล้วอุทยานแล้ว อุทยานเราสวยเลย สวยงาม เอนดูโร ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานมิตรภาพแม่ยาวดอยหาง สะพานข้ามแม่น้ำกก ตรงบ้านกระเรียง รวมมิตรรวมมิตรก็คือใส่ทุกอย่าง อ่า
ไปทุกอย่างที่ขวางหน้า
กับชาวบ้านเมื่อกี้ พี่เขาบอกว่าทางเข้าอุทยานก็มีร้านค้าเหมือนกันขายของได้ขายขายซื้อของซื้อเสบียงได้ก็ไปที่นั่นก็ได้ไม่ต้องเข้าไปที่หมู่บ้านหรอกเดี๋ยวเราจะไปทางนั้นเลยดีกว่าเป็นบ้านผาเสริฐนี่เองอีกสามกิโลข้างหน้ามันมีชุมชนแล้วแล้วไปได้ละ น่าจะมี มีชุมชนก็ต้องมีร้านค้าละ หากินแถวนี้ก่อนเนี่ยน้ำร้อนผาเสริฐเนี่ย โอ้โหมันมีของกินอะไรอยู่แล้วในตรงนี้ นี่น้ำน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำพุร้อน ไอ้หนูแต่ถ้าเลยเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยหนู ไม่มีแล้วที่นี่สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องเล่นแถวนี้ละเห็นไหมโอ้โหไอ้นี่มันบรรยากาศมันต้องใช่ตรงนี้นะพี่นะ พี่จะไปที่ไหนอีกอะ โหยดูดู ดูผีเสื้อมันบินที่จอดรถนี่ มันบินพุบพับพุบพับเลยสาวเราไม่ใช่เรา
ไม่ใช่นู่นอ่ะ ใครรับเป็นคนรับปริญญาน่ะ
รูปรับปริญญาข้างบนน่ะคือใคร อ้าวจบปริญญาเหรอเราเนี่ย ทำไมหน้าเด็กจังเลยอ่ะ
เห็นไหม ก็เขาเรียนเก่งไง
เออนึกว่ายังอยู่ม.ปลาย
แหมหนูหน้าเด็กนะ
ฮะเกือบสี่ปีเหรอ เราก็นึกว่าเด็กมัธยมนะ เอาละครับ น้ำมันเราหมดแล้วเราเราขับมาไกลเราต้องเติมน้ำมันกันหน่อย นะครับผัดกบมาแล้ว เรนูของเรา พี่เบิ้มกันซัดข้าวหมดเรียบร้อยแล้วพี่ข้าวเปล่ามาได้ต่อนะข้าวเปล่ามากินได้กินเล่นๆก็ได้ โอ้ยแล้วเครื่องดื่มเราพร้อมคืออุทยานมันอยู่ในมืออ่ะทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ต้องทำอะไรละ ออกจากออกจากร้านค้าเมื่อกี้นะน้ำพุร้อนก็เจอป้ายเข้าอุทยานและน้ำกกอีกหนึ่งกิโล เดี๋ยว พี่เบิ้มมาขอชักภาพไปที่ระทึกหน่อย ริ้วแล้ว ไหลไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลโอ้โหไอ้เหี้ยทาง ทาง ลำน้ำกกอยู่ข้างหน้าแล้วครับพี่น้อง ปาดโอ้โห ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำในดวงใจ เฮ้ย สวยงามสวยงาม และแล้วเราก็มาถึง อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกครับผม ที่เขาบอกว่า ตอนนี้เห็นฟ้ามันสวยๆเนี่ยนะแต่ประมาณสักค่ำๆเนี่ยมันเจอแน่ชุดใหญ่แน่ แล้วก็สถานที่กางเต็นท์ของอุทยานชาติลำน้ำกกเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่ง มันเป็นลานกางเต็นท์นะไม่มีหลังคาไม่มีศาลาอะไรที่เราจะไปกางได้เลยซึ่งคาดว่า ชุ่มฉ่ำในดวงใจแน่ ลำน้ำกก ชีวิต นี่ก็ดูบรรยากาศไปก่อน ตรงนี้ริมน้ำลำน้ำกกเลยนะมีป้ายอุทยาน
ดาลอนดาลอคลอจีจอและจอเกมีกูมอมือกูมอควาย อันดาลอคลอ
ก็ได้ กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วเต็นท์ก็ยังอยู่ตรงเป็นเนี่ยแหละ อันนี้เขาเรียก เป็นระเบียงเขาเป็นเป็นเทเลสที่ทำการที่ทำการ
ที่ทำการ
ศูนย์บริการเขาก็เขาเจ้าที่เขาให้มามานอนตรงนี้ นะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีแต่ว่าไอ้ตรงสถานที่ตรงที่เป็นเนี่ยระเบียงเขาเนี่ยเทเลสเขาเนี่ยมันจะ
สัญญาณสัญญาณไม่ค่อยมี
อะไรนะพี่
สัญญาณโทรศัพท์
อ่าตรงนี้มันจะ แคบๆหน่อยก็จะนอนกันได้สองเต็นท์นั่นแหละ แล้วก็บรรยากาศดีนะแล้วถ้าพูดถึงตรงนี้มันอยู่ริม ริมลำน้ำกกเลย สวยงาม นะพี่ เบิ้มก็ไปถ่ายรูป เก็บบรรยากาศอย่างเดียวเลยส่วนผมก็นั่ง ชิวๆก่อนเดี๋ยวจะหุงข้าวหุงปลาแล้วก็กิน ผัดเผ็ดกบที่ซื้อมาจากร้านค้าเหลือให้เขาใส่ถุงมาเดี๋ยวจะกินมื้อเย็น